นี่เซลหนูนา
สวัสดีค่ะ
เซลหนูนาพาเพลินสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาจากไหน
มาจากชลบุรีครับ
ชลบุรี
ชลบุรี
มาพาน้องมาซื้อเป็นคันที่สอง
รีวิวของ เยอะแยะมาท่า
อ๋อขอบคุณครับ
เออเสียยาพัฒนา
อ่า
เออ
เลยพาพี่น้องมา
เออมาพี่น้องมาเอาตัวไหนเนี่ยผู้ใดผู้ซื้อ
มาเบิง
เนี่ยครับ
คันนี้ค่ะ
เซ็นสัญญายังเซลหนูนา
มักรถยัง หรือว่ายังไม่ได้เบิ้ง
กำลังจะพาไปค่ะกำลังหารายละเอียดอยู่คุย
อ๋อ
อ๋อ
ข้อมูลก่อน แล้วก็จะพิจารณาเสร็จก็จะเข้าห้องเลย
ข้อมูลก็ดูได้ข้อมูลอะออกไปแล้วคันหนึ่งสี่ประตูก็หมดไปแล้ว
ค่ะ
อ
อ๋อออกไปืแล้วคันหนึ่งสี่ประตูออกไปแล้ว
ม
ใช่ค่ะ อันนี้ก็ซื้อไปแล้วนาโดนาโด
ครับ
จ้ะ
อืม
วันนี้คือจะเอาแบบนี่ก็อยากได้รถไง
อ๋อ
ดูนี่ก็แนะนำมา
อ๋อแนะนำมาเนาะโอ่เค
ใช
ได้รถไปขายของ
นะ อ่าได้ได้ได้มาจากชลบุรีระยองเลยเหรอที่ไหนมาชลบุรีเนาะ
ชลบุรี
อาณานิคม
ไอ้คนสื่อนี่ทางไหนครับชลบุรีคือกันบ่ มาจากชลบุรีเนาะ
นี่นี่บอกผู้ซื้อ
เออ
อ๋อ เอาเอาเอาเซลหนูนะดูแล
ดูแลอย่างดี
ให้แล้ว
สั่ง
ค่ะ
สั่งเข่าสั่งปลายแล้วกินก่อน
ข้าวสั่งปลายัง
ค่ะ เดี๋ยวจัดการให้ค่ะ
สั่งเข่าให้แล้วกินก่อน
เออ
เออกินก่อนกินก่อนรถลาค่อยว่ากันกินข้าวกินปลาให้อิ่มก่อน
กินก่อน เออกินข้าวอิ่มก่อน
ใช่
เออ
<laughs> กินข้าวเสร็จแล้วก็กลับบ้านได้
กินข้าวอิ่ม เออ
เออ
รถรถมาหลังซื้อ
เออรถไปซื้อไปซื้อไม่เป็นไรขอแค่มาอิ่มอิ่มหนำสำราญก็พอแล้ว
บ่เป็นไร กินข้าวก่อน เอ อ กินข้าวมีแห้งก่อนเออ
ขอบคุณหลายๆด้วยเดี๋ยวคุยรายละเอียดกับเซลล์ขอบคุณหลายๆน้ำหยิบได้
โอเคขอบคุณครับ เดี๋ยวฝากเซลล์หนูนาดูแลต่อ
ได้ค่ะ
เลยกาแฟชงได้เลยโอวัลตินชงได้เลย
ครับ อ่า อ่าโอทีล่ะ
โอทีเดี๋ยวถ้าหลังห้าโมงไปแล้วเดี๋ยวเบิกให้อีก
อ่า